สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่ในช่อง Xenon Hub กันนะครับ ในวิดีโอนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวตัวรัน Wave นะครับที่ดีกว่า Snap Z แต่ว่าข้อเสียเลยคือราคาแพงนะครับ แล้วถามว่าตัวเนี้ยสามารถที่จะรันหลายจอได้ไหมคำตอบง่ายๆเลยก็คือได้นะครับ ราคาขนาดนี้แล้วนะครับ ถ้ามันยังไม่สามารถหลายจอได้เนี่ยผมก็บอกเลยว่าผมก็ไม่เอามาขายนะครับ จริงๆแล้วหลายๆคนถามว่าทำไม Snap Z ผมไม่เติมสต็อกเลยตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าหนึ่งเลยนะครับ Snap Z เนี่ยปัญหาค่อนข้างเยอะ แล้วก็คนใช้เนี่ยนะครับ คือบางคนเนี่ยนะครับซื้อมาเนี่ยนะครับแล้วคีย์ใช้งานไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมเนี่ยไปซื้อมาจาก Snap C ของของเขาโดยตรงนะครับ แต่พอแต่ว่าพอซื้อมาแล้วเนี่ยนะครับก็เกิดปัญหาตรงที่ว่าลูกค้าบางคนเนี่ยใช้คีย์ตรงนั้นไม่ได้ แล้วผมก็เลยส่งเคลมให้กับคนขาย Snap C แต่ซึ่งเขาก็ไม่เคลมให้ไม่รับผิดชอบอะไรเลยนะครับ ต่อให้มีคลิปหลักฐานก็ตามนะครับทำให้ผมก็เลยแบบว่าไม่ขายนะครับ แต่ว่าถ้าคุณซื้อตัวรัน Wave เนี่ยนะครับ ก็คือถ้าคุณอัดคลิปแล้วมันใช้งานไม่ได้จริงเนี่ย สามารถที่จะเคลมได้เลยนะครับสำหรับตัวรัน Wave ผมก็เลยเลิกขาย Snap C ไปเลยนะครับ ต่อให้มันจะราคาถูกกว่าก็ตามนะครับอ่าสำหรับ Wave มีโอกาสโดนแบนไหมนะครับ ก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ ในการที่จะใช้ตัวรันบนคอมนะครับ คือผมเข้าใจแหละว่ามันสะดวกใช่ไหม แต่ว่ามันก็ต้องยอมรับความเสี่ยงในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าคุณกลัวโดนแบนก็กลับไปใช้ตัวรันฟรี แล้วก็ใช้ผ่านแอปจำลองเอาซะ แต่ถ้ามันลำบากต้องมานั่ง get key กระตุกอะไรเงี้ย ก็ Wave ก็ได้ครับ แนะนำเลยนะครับ โอเค ก็ตัวนี้นะครับที่ผมเปิดทุกคนดูอยู่ มันคือคู่มือในการใช้งานสำหรับ Wave นะครับ ซึ่งเขียนโดยแอดมิน Xenon Hub นะครับ ซึ่งเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ Wave นะ แต่ว่าเขาว่างทำนะครับ โอเคนะ ซึ่งถ้าคนต้องการที่จะซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าเว็บไซต์ xenon hub จุด pro มานะครับ จากนั้นทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าทุกคนเนี่ยเข้าสู่ระบบด้วย Discord นะครับ มันจะง่ายที่สุดนะครับ พอเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชม เราจะสังเกตได้เลยจะมีคำว่า Store นะครับ ร้านค้าเนี่ย ตรงเนี้ยด้านล่างที่เป็นสีฟ้าตรงนี้ที่เขียนว่า Wave นะครับ สามารถที่จะคลิกเข้าไปซื้อได้เลยนะครับ ซึ่ง Wave เจ็ด วันเหมือนกันนะครับ สองร้อยห้าสิบเก้า เครดิตนะครับ ก็คือ สองร้อยหกสิบ บาทนั่นแหละนะครับ ก็ถ้าคุณสนใจซื้อไปที่หน้า Top Up แล้วก็เติมเงินด้วยระบบอั่งเปานะครับ สองร้อยหกสิบ บาท แล้วก็ซื้อได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะซื้อแล้วก็สอนใช้กันกันเลยนะครับ อ่ะผมซื้อกดติ๊กถูก กดซื้อสินค้านะครับ อ้าวเฮียเงินไม่พอ ขอเสกแป๊บ อ่า ซื้อได้แล้วนะครับ จากนั้นนะขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ผมจะแปะลิงก์คู่มือนี้ไว้ในใต้คลิปวิดีโอนะครับ สามารถที่จะเลื่อนไปดูได้เลยนะ อ่ะ อย่างแรกคุณเห็น คุณจะเห็นส่วนของหมวดหมู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ จะมีคำว่าสิ่งจำเป็นที่ควรดาวน์โหลด ก็คือคุณถ้าถ้าคุณไม่มีสามอย่างเนี้ยติดตั้งไม่ได้เลย ซึ่งถ้าใครไม่รู้เนี่ยว่า เอ๊ะผมติดตั้งไว้หรือเปล่า ไปติดตั้งดูครับ ถ้าติดตั้งแล้วมันขึ้นว่ามันติดตั้งไว้บนเครื่องอยู่แล้ว ก็คือติดตั้งไว้แล้วนะครับ โหลดสามอย่างนี้เพราะอะไร เพื่อที่จะมันใช้งานกับโปรแกรม Wave ได้ โดยที่คุณจะไม่มีปัญหาในการเปิดโปรแกรมเฮ้ยมันขึ้นอย่างงู้นอย่างเงี้ย ถ้าคุณโหลดพวกนี้นะครับ มันจะใช้งานได้เลยนะครับ มันจะไม่มีอะไรที่แบบยุ่งยากกว่านี้แล้วนะครับ คลิกเข้าไปนะ นะครับ ผมเขียนกำกับไว้อยู่นะ ให้โหลด Windows เอ็กซ์ หกสิบสี่ นะนะครับ คือดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาติดตั้งได้เลย อันนี้ก็เลือกแบบสิงคโปร์นะครับ ก็คือเนี่ยมันจะมีปุ่มดาวน์โหลดใช่ไหมครับ กดดาวน์โหลดไปเลย จากนั้นเลือกเซิร์ฟส่วนส่วนของสิงคโปร์เพราะว่ามันโหลดไฟล์ไวที่สุด แล้วก็อย่างสุดท้ายอีกอย่างหนึ่งก็คือ Node.js ให้ทำการกดติดตั้งมาเลยนะครับ ทั้ง สาม อย่างนี้นะครับไออย่างตัว Visual C เนี่ยที่ผมไอไออันที่ สองใช่ปะคุณก็แตกไฟล์แล้วก็ทำการติดตั้งได้เลยนะฮะผมจะสอนแบบ basic ให้ดูแล้วกัน ก็ทำการแตกไฟล์ซึ่งทุกเครื่องเนี่ยมีโปรแกรมแตกไฟล์อยู่แล้วแหละพอเข้ามาทำการติดตั้ง install all นะครับ มันจะทำการติดตั้งทั้ง สิบเอ้ยทั้งหลายเวอร์ชันตรงเนี้ยทั้ง สองพันสิบ ทั้งอะไรอย่างเงี้ย กดติดตั้งไปจนกว่าจะเสร็จนะครับผม จากนั้นก็รีคอมหนึ่งรอบนะครับ โอเคนะ ซึ่งอันนี้ผมขอข้ามนะครับ เพราะว่าผมโหลดไปเรียบร้อยแล้วนะ จากนั้นกลับมาหน้าคู่มือครับ ให้เราทำการดาวน์โหลดตัวรัน Wave ได้เลยนะครับ นี่ฮะ กดดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับ ผมจะบอกว่า Wave ไม่ฟรีแล้วนะครับ ถ้าใครกด get key เนี่ย get key ไม่ได้แล้ว คุณต้องซื้อเท่านั้น พอคุณโหลดมาแล้วนะครับ มันจะได้ส่วนของ Wave Setup มา จากนั้นผมแนะนำทุกคนสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาเลย ผมตั้งชื่อว่า Wave จากนั้นผมคลิกซ้ายลากใส่เข้าไป มันจะได้ไม่ยุ่งยาก จากนั้นครับ ถ้าคุณดาวน์โหลดไฟล์ไม่ได้นะครับ กด Ctrl J นะครับ แล้วก็ทำการกด สาม จุด แล้วก็กดดาวน์โหลดไปได้เลย แค่นั้นแหละครับ โอเคนะ หรือถ้าใครโหลดแล้วมันไฟล์มันโดนลบเนี่ยทำการปิด Antivirus นะครับ วิธีการปิดกด Windows บนคีย์บอร์ดของเราหรือ Search ด้านล่างนะครับ พิมพ์ไปคำว่า Virus and Threat Protection จากนั้นไปที่คำว่า Manage Setting ตรงนี้นะครับ แล้วกด Real Time Protection ปิดได้เลย แต่ว่าตอนแรกเนี่ยเราโหลดมามันยังไม่ขึ้นเนาะนะครับ คือเปิด Real Time ได้อยู่นะ จากนั้นทำการคลิกขวาแล้วกด Run Administrator ได้เลยนะครับ จากนั้นทำการกด More Info นะครับ แล้วกด Run Anyway ไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็กด yes นะครับ เพื่อให้มันทำการเข้าไปติดตั้งนั่นเองนะครับ โอเค พอมันทำการติดตั้งแล้วนะครับ กด arrow กดติ๊กอะไรไปให้หมดเลยนะครับ จากนั้นมันจะมีหน้าล็อกอินแบบนี้ขึ้นมา ให้เราทำการกด sign up นะครับสำหรับคนที่ไม่เคยซื้อ ครับเดี๋ยวผมจะทำการสมัครสมาชิกก่อนนะครับผม ซึ่งถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าคุณมีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปล็อกอินก่อน โอเค พอเราทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ทำการกด sign in ได้เลยนะครับ มันก็จะมาหน้านี้เนาะ แล้วก็ทำการล็อกอินได้เลยนะครับคุณผู้ชม โอเค จากนั้นเราก็จะได้ส่วนของ Wave มาแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้มันยังกดใช้งานอะไรไม่ได้นะครับ จนกว่าเราซื้อคีย์มาแล้วนะครับ อ่า เราได้คีย์มาแล้วใช่ไหมส่วนของคำว่า Wave เจ็ด day จากนั้นทำการดับเบิลคลิกครับ ดับเบิลคลิกสามรอบ หรือกดลากก็ได้ครับ จากนั้นคลิกขวาแล้วกด Copy นะครับ จากนั้นครับเราไปที่ส่วนของปุ่ม Setting นะครับ ฟันเฟืองด้านล่างนี้ จากนั้นทำการวางคีย์ได้เลยนะครับ จากนั้นครับมันก็จะได้แบบนี้แล้วนะครับผม เห็นไหมครับว่า loaded user product แล้วนะครับ ก็คือคีย์ใช้งานได้แล้วนะครับ ซึ่งถ้าใครคีย์ใช้งานไม่ได้ผมย้ำก่อนเลยนะ ถ้าคุณซื้อสินค้ามาแล้ว อย่าลืมกดอัดคลิปด้วยนะครับ อัดคลิปตั้งแต่ตอนที่ กดซื้อสินค้าแล้วก็โหลดใช้งานเลยนะครับ โอเคนะ ซึ่งถ้าใครไม่โชว์เนี่ยวางไปปุ๊บใช่ปะแล้วเอาเมาส์เนี่ยไปคลิกออกครับ เห็นไหมมันก็จะติ๊กออกมาได้นั่นเองนะครับ หรือถ้าไม่โชว์กด enter กดติ๊กออก อ่าแค่นั้นแหละ อันนี้คือคีย์ใช้งานไปแล้วนะ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ จากนั้นครับเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว กดออกไปได้เลย จากนั้นให้เราทำการติดตั้ง Bloxstrap นะครับ Bloxstrap ไม่อันตรายนะครับ Bloxstrap เนี่ยก็เป็นตัว เหมือน Roblox นั่นแหละครับ แต่ว่ามันสามารถที่จะปรับอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะครับ เช่น คุณปรับเสียง Roblox เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นอีกเสียงนึงเนาะ แต่ถ้าคุณ ปรับในส่วนของ Bloxstrap เนี่ยมันสามารถที่จะเอาเสียงอูฟกลับมาได้นะ เออ แล้วก็สามารถที่จะตั้งสถานะ Discord ได้ว่า เอ้ย เราเล่นเกมนู้นอย่างเงี้ย คือมันจะมีอะไรปรับเยอะมากนะครับ จะปรับภาพให้มันกากที่สุดแล้วให้ เอ ฟ พี เอส เนี่ยมันสูงขึ้นมาเนี่ย ก็สามารถที่จะทำได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมไม่ได้ลงรายละเอียดตรงนั้นนะ ซึ่งถ้าใครอยากให้ผมทำเนี่ย ฝากกดไลค์ครบ สามร้อย เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนปรับภาพกากโดยการใช้ Bloxstrap แบบดีที่สุดเลยนะครับ แบบ เออกดคีย์บอร์ดเนี่ยแล้วก็ไปเลยก็คือแบบว่ากดปุ๊บมันจะส่งไปเลยแล้วแบบเร็วขึ้นมากๆนะครับผมประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวผมจะทำการเข้า Roblox เลยนะครับ โอเค พอเรานะครับเข้ามาแล้วผมเข้า Anime Reborn แล้วก็รันโปรให้ดูนะครับ ซึ่งใครที่สนใจซื้อ Anime Reborn นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้หรือ search ไปบน YouTube หรือจะ เข้าไปดูช่องผมก็ได้ ช่องผมเนี่ยมีคลิปสอนไปแล้วนะครับ ทางเวอร์ชันปกติแล้วก็ไก่ตันนะครับซึ่งแน่นอนว่าผมย้ายมาจากตัวสนับ Z เนาะคือถ้าใครย้ายตัวรันหรือย้ายเครื่องนะครับ อย่าลืมนะฮะ reset เอช ดับเบิลยู ดี สคริปต์ด้วยนะครับ สคริปต์เนี่ยนะครับหนึ่งคีย์ต่อ หนึ่ง เครื่อง กรณีที่คุณจะย้ายไปเครื่องหนึ่งคุณต้องกด reset นะครับ เพราะว่าหนึ่งเพราะว่าคีย์นั้นอ่ะมันจะล็อกเครื่องไว้นะครับ โอเคนะ กด reset ไปเลยนะครับ โอเค พอ reset เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการ create script มาได้เลย แล้วก็มารันโปรได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดู เอ่อผมลืมสอนอีกอย่างนะครับคุณผู้ชม เอ่อสำหรับ Bloxstrap นะครับ ถ้าใครยังไม่ติดตั้งกดคลิกเข้าไปใช่ไหม กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับทำการติดตั้งขึ้นมาได้เลยนะฮะ มันก็จะมีแบบนี้ขึ้นมาให้เรากดโอเค จากนั้นกด next กด next กด install นะครับ จากนั้นกด install and launch Roblox นะครับ มันก็จะทำการติดตั้งนั่นเองนะครับผม แบบนี้ง่ายๆเลยนะครับผม จากมันก็จะเปิดขึ้นมาเนาะหลังจากทำการติดตั้ง Bloxstrap เสร็จแล้วนะครับผมนะคุณผู้ชมเราก็ทำการกดปุ่ม Windows ครับ จากนั้นพิมพ์ไปคำว่า run นะครับผม หรือถ้าใครอยากสะดวกกว่านี้ก็กด Windows R ครับปึ๊บ เปิดขึ้นมาเนี่ยให้เราทำการนะครับ ตรงนี้มันจะไม่มีอะไรเนาะ ให้เราทำการพิมพ์เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์อยู่ตรงเลข ห้า กด Shift แล้วกดเลข ห้า local app data เปอร์เซ็นต์ พอเราเปิดขึ้นมาแล้วคลิกโฟลเดอร์ไหนก็ได้หนึ่งครั้งแล้วกดตัว P จากนั้นหาคำว่าโปรแกรมครับ จากนั้นครับให้เราหาคำว่า Wave นะครับ พอเราเข้ามาแล้วทำการเปิดตัวรันตรงนี้ได้เลยนะครับ เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ซึ่งถ้ามันขึ้นแบบนี้มันบอกว่าเราต้องการให้ Bloxstrap เนี่ยกลับไปเวอร์ชันเก่าครับ กดโอเคไป ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องทำการ เออเอ้ยมันขึ้นมาให้ติดตั้งใหม่ว่ะ กดโอเคไปแล้วกัน กด next ถือว่าดีนะ มันให้เราติดตั้งตัวเวอร์ชันเก่าไปได้ไปในตัวเลยอะนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกันเนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เหมือนเด้งอะไรไม่รู้เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด เดี๋ยวผมขอลอง test อีกรอบหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไงนะ อ่ะ คือมันจะเด้งปิดให้หมดเนาะ อ่ะ เปิดอีกมาอีกรอบหนึ่ง มันบอกว่า โอ้โห ไม่ให้กูเข้าดิสอีก ให้เราทำการปิด antivirus นะครับผม อ่า แล้วก็อย่าใช้โปรแกรม วี พี เอ็น เนาะ ใช่ไหมอ๋อ ถ้ามันเขาบอกว่าถ้าใช้ไม่ได้เนี่ย ให้เราทำการใช้ วี พี เอ็น นั่นเองนะ โอเค ทำการปิด Real Time Protection เลยครับผม เดี๋ยวนี้ผมสอนไปเลย อ่ะ จากนั้นก็เดี๋ยวกดปิดอีกรอบหนึ่งเอาไปก่อน อ่ะ ทำการ อันนี้ขึ้นมาอีกรอบใช่ปะอย่าลืมปิดนะ พอเราปิดแล้วนะครับ สิ่งสำคัญต่อมาเลยที่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับ ถ้าคุณไม่อยากให้ไฟล์ Wave เนี่ยโดนลบนะ รีคอมเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย แล้วโฟลเดอร์เนี่ยหายไปเนี่ย ให้เราทำการไปที่ส่วนของ Virus Anti Protection เหมือนเดิม แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่าง คุณจะเห็นคำว่า exclusion นะครับ พอเราเข้ามาส่วนของ exclusion แล้ว ให้เราทำการกด add exclusion แล้วกด folder ครับ จากนั้นครับให้คุณผู้ชมทำการกลับมาตัวส่วนของตัว Wave เนาะ จากนั้นคลิกด้านบนครับ แล้วก็คัดลอกที่อยู่ของมันมา ก็คือคลิกขวา copy จากนั้นเอามาวางด้านบนครับ เอาเมาส์คลิกเนี่ย กดลบให้หมด จากนั้นกด Ctrl V ครับ หรือคลิกขวา กด paste กด enter ใหม่ ถามว่าทำแบบนี้ทำไม เพื่อที่จะเวลารีคอมเนี่ย มันจะไม่ตรวจไฟล์ตัวนี้นะครับ แล้วมันก็จะไม่ลบไฟล์ตัวนี้ กด select folder ไป เห็นไหม เราได้ Wave มาแล้ว จากนะครับ เดี๋ยวเราทำการเปิดตัวรันอีกรอบนึงดู คือถ้าปัญหาอะไรเวลาแบบมันขึ้นใช่ปะผมอยากจะบอกว่า อ๋อ อันนี้แค่เตือนเฉยๆนะ เอาเชื่อใช่ป่าวะ ผมว่าไม่แล้วแหละ อ่ะ เดี๋ยวต้องเข้าดิสมันจริงๆแล้วแหละ เข้าดิสไปก่อนละกัน มีอะไรให้ผม รู้ไหม verify ไปก่อนนะฮะ คลิปนี้นะผมแบบเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นเนี่ยผมสอนตามที่เกิดขึ้นเลยนะฮะ มันอาจจะดูเยอะนะ แต่ว่า เอ่อ ถ้าอยากใช้ดีๆเนี่ย ก็คงเป็นแบบนี้แหละ อืม main server เหรอ เซิร์ฟนี้เหรอ อ๋อ เหมือนเขามีหลายเซิร์ฟนะครับ เพราะว่าดิส Wave เนี่ยมันชอบโดนลบเนาะ เพราะว่าพวกโปรเนี่ยมันโดนลบดิสง่ายอยู่แล้วนะครับ เอามันใช้งานไม่ได้ครับ มัน patch อยู่ โอเค แสดงว่า Roblox อัปเดตนะฮะ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ Wave มาใช้งานได้เลยแล้วกันเนาะ อ่านี้ก็คือยืนยันตัวตนใน Discord นะครับ พอเรากด Verify เนี่ยมันจะเป็นลิงก์อย่างนี้เนาะ กดส่วนของ Click me to verify แล้วกด visit website ได้เลยนะครับ พอเราเข้ามาแล้วมันก็จะโหลดแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรา อันนี้ผมสอนไว้เฉยๆนะ เผื่อใครยืนยันตัวตนไม่เป็น แต่ว่าจริงๆดิสเนี้ยไม่จำเป็นต้องเข้าหรอก ถ้าคุณพิมพ์อังกฤษอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็น เอาไว้ติดตามข่าวสารมากกว่านะครับ เนี่ยมันจะมีอัปเดตบอก มี announcement บอกนะครับ มีติดต่อแอดมินเนี่ย support ให้เข้าดิสตัวนู้นตัวนี้ไป โอเคก็ง่ายนะ ส่วนถามว่าทำไมช่องแชทปิดก็แสดงว่าตัวรันอัปเดตครับ แล้วเขาปิดเพื่อไม่ให้เด็กมานั่งพิมพ์ถาม เห็นปะดิสเราบอกจะอัปเดตนั่นแหละครับ โอเคก็เดี๋ยวรอมันใช้งานได้ ขึ้น patch เนี่ยคือยังใช้งานไม่ได้ ถ้าเป็นเอ่อไอคอนสีเขียวเนี่ยมันก็จะคิดว่าใช้งานได้แล้วนะ เดี๋ยวผมรอตัดไปตอนที่ Wave ใช้งานได้แล้วกันเนาะ โอเค ดูเหมือนตอนนี้นะครับ Discord Wave เนี่ยมันประกาศอัปเดตแล้วนะครับ แล้วก็ปุ่มเป็นสีเขียวแล้ว เดี๋ยวเราทำการใช้ Wave อีกรอบนึงดีกันดีกว่านะครับ ว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่านะ เปิดขึ้นมาเลยนะครับ อ่าได้แล้วครับผมนะคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเราลองเข้าเกมแล้วก็ test กันดูนะครับ ถือว่าถ้าใครแบบว่าข้ามส่วนของเมื่อกี้ไปผมอยากให้ทุกคนเนี่ยกลับเข้าไปดูนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสำคัญสัสๆเลยนะครับผมนะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเข้าเกม Roblox ไปเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากให้ผมแบบใส่ไอคอน Xenon อะไรแบบนี้เดี๋ยวผมสอนนะ เออ เดี๋ยวผมสอนถ้าครบสามร้อยไลค์นะ เดี๋ยวสอนแบบครบทุกอย่างเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเข้าไปแล้วก็รันโปรเลยดีกว่า โอเคเดี๋ยวผมก็เข้าเกมแล้วก็ไปรันโปรกันเลยดีกว่านะครับ Get script คัดลอกครับ เข้าเกมมาปุ๊บทำไงต่อครับ กดบวกครับผม วางสคริปต์ลงไปครับ จากนั้นครับให้เราทำการกดตัวส่วนของรูปตัวนี้นะครับ มันก็จะได้แล้วเห็นไหมกรณีที่รันสคริปต์ไม่ติดนะครับ ผมอยากให้ทุกคนนะครับ ไปอ่านคู่มือ Xenon นิดนึงนะครับ เดี๋ยวไอ้คู่มือ Xenon เดี๋ยวผมไว้ใต้คลิปเช่นกัน เนี่ยผมจะเขียนศูนย์ช่วยเหลือใช่ปะมันจะมีคำว่ารันสคริปต์ไม่ติดอยู่นะครับ มันจะมีอยู่หลายรูปแบบเลยนะครับ ถ้าคนคัดลอกถูกเนี่ย มันก็จะใช้งานได้นะครับ แต่คนใช้บนมือถือเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำผิดกันนะครับ แล้วก็ถ้าคุณทำถูกครบทุกประการแล้วนะครับ แล้วรันสคริปต์เนี่ยไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่าตัวรัน Wave เนี่ยมันยัง inject เข้าไปไม่ได้ ให้ทำการปิด Wave แล้วก็เข้าใหม่นะครับ ด้านล่างเนี่ยมันก็เตือนอยู่นะว่าใช้รหัสไก่นะ เออเพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีลิงก์ Discord เด้งด้วย เดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึงว่ามันมีปุ่มตั้งค่าให้เราเนี่ยปิดได้ไหม อ๋อไม่มีครับ ผมอยากให้มันปิดเด้ง Discord มากเลยรู้สึกว่ามันรำคาญอะทุกคนเห็นด้วยปะเออ นะครับ ถ้ามีก็บอกผมหน่อยนะ แต่ว่าผมเนี่ยกดคลิกๆดูแล้วไม่น่ามีนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้เลยสำหรับวิธีการใช้งาน Wave นะครับ ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติม ผมมีบริการช่วยเหลือคุณฟรีนะครับ แล้วก็รีบซื้อนะ เพราะว่าผมจะขาย Wave อีกไม่กี่สต็อกแล้วนะครับ สต็อกละสามร้อย key ผมจะขายอยู่น่าจะสต็อกสุดท้ายแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการเปิดตัวตัวรัน Seriality ในเร็วๆนี้ ตัวรัน Seriality คือตัวรัน Xenon Hub ของเรานั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวรันบนคอมเนาะ รอติดตามกันได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากรอติดตามข่าวสารนะครับ เข้า Discord ด้านล่างนี้เลย ผมจะเขียนว่า Seriality นะครับ S E R I A L I T Y นะครับผมนะคุณผู้ชม โอเค คลิปนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ